ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระรอกน้อยชื่อโซโล่ที่ชอบสะสมลูกโอ๊กไว้ในโพรงไม้ทุกฤดู เขาตื่นเช้าทุกวันเพื่อออกหาลูกโอ๊กเก็บไว้เสมอ วันหนึ่ง ในฤดูใบไม้ร่วง โซโล่ออกหาอาหารจนเจอลูกโอ๊กเม็ดสุดท้ายของปี ลูกโอ๊กนี้ดูอวบอ้วนและสมบูรณ์ที่สุดในป่า ขณะที่โซโล่กำลังจะเก็บลูกโอ๊กเม็ดนั้น เขาเห็นนกน้อยที่บาดเจ็บอยู่ใต้ต้นไม้ นกตัวนั้นอ่อนแรงและหนาวสั่น เจ้าต้องการอาหารไหม โซโล่ถาม นกน้อยพยักหน้าเบาๆ เพราะไม่มีแรงจะบินไปหาอาหารเอง โซโล่ลังเล เพราะนี่คือลูกโอ๊กเม็ดสุดท้ายที่เขาจะมีไว้กินตลอดฤดูหนาว แต่เมื่อเห็นแววตาเหนื่อยล้าของนกน้อย เขาจึงตัดสินใจแบ่งลูกโอ๊กเม็ดนั้นให้
ข้าขอแบ่งเจ้าไปครึ่งเม็ด
โซโล่พูด พลางยื่นลูกโอ๊กให้นกน้อย นกน้อยกินลูกโอ๊กอย่างดีใจ และกล่าวขอบคุณ
เจ้ามีน้ำใจมาก ข้าสัญญาว่าจะตอบแทนเจ้าในสักวันหนึ่ง
ฤดูหนาวผ่านมาอย่างยากลำบาก โซโล่ต้องกัดฟันอดทนกับอาหารที่น้อยลงทุกวัน จนเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง โซโล่ออกจากโพรงพร้อมกับร่างกายที่ซูบผอม แต่ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงเรียกจากยอดไม้สูง
โซโล่
นกน้อยบินกลับมาอย่างแข็งแรง พร้อมคาบลูกโอ๊กจำนวนมากในปาก
ข้าสัญญาไว้แล้วว่าจะตอบแทนเจ้า
นกน้อยพูด พร้อมยื่นลูกโอ๊กให้เต็มสองมือของโซโล่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งโซโล่และนกน้อยก็กลายเป็นเพื่อนกัน และช่วยเหลือกันในทุกฤดู ทั้งสองเรียนรู้ว่า การแบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อยในวันที่เรายากลำบาก อาจกลายเป็นมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ข้อคิดของเรื่อง การให้แม้เพียงเล็กน้อย อาจกลับมาหาเราในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ และสิ่งที่มีค่าที่สุด คือมิตรภาพที่เกิดจากน้ำใจ